สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Fuukana-TV กันอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันนี้นะครับเราจะมารีวิวหูฟังจากค่าย Plextone นะครับซึ่งเป็นหูฟัง True Wireless นะครับที่เขาเน้นว่าไว้ใช้ในการเล่นเกมเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมีคุณสมบัติเรื่องของ latency ที่ค่อนข้างต่ำนะครับแล้วก็ต่ำกว่าตัวของ Earpods ด้วยนะครับซึ่งรุ่นนี้ก็คือรุ่น Plextone 4Life นะครับก็จะอยู่ในเคสอันนี้นะครับซึ่งสำหรับหูฟังของ Plextone ตัวนี้นะครับบอกกันก่อนว่าเป็นหูฟังที่ผมได้มาฟรีนะครับก็คือไม่เสียตังค์โดยที่ Plextone ไม่ได้มีเงื่อนไขในการรีวิวอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวคอมเมนต์หรือว่าเรื่องการใช้งานอย่างเงี้ยเป็นความเห็นส่วนตัวของผมทั้งหมดเลยนะครับฟีเจอร์หลักๆของตัวนี้เนี่ยที่เด่นๆนะครับก็จะมีอยู่ 4 อย่างด้วยกันนะครับก็คือเป็นหูฟังที่มีน้ำหนักที่เบานะครับแค่ข้างละ 4.2 กรัม เรื่อง latency นะครับที่ latency ต่ำกว่า Earpods นะครับโดยที่ latency ตัวนี้จะอยู่ที่120 millisec แล้วก็ดีไซน์ของเขานะครับที่จะเป็นเขาบอกว่าเป็น half ear นะครับแล้วก็กันเหงื่อในระดับ IPX5 นะครับซึ่งก็ถือว่าสามารถกันน้ำกันเหงื่อในการออกกำลังกายกันได้แบบชิลๆดูที่ตัวของเคสกันก่อนด้านหลังของเคสนะครับก็จะเป็นช่อง micro USB นะครับสำหรับไว้ใช้ชาร์จตัวเคสตัวนี้นะครับซึ่งเวลาชาร์จหูฟังเนี่ยมันจะขึ้นเป็นไฟมาให้นะครับหรือว่าเวลาเราชาร์จกับสายเข้าไปในตัวเคสอย่างเงี้ยก็จะมีเป็นไฟบอกนะครับว่าในเคสเนี่ยเหลือไฟอยู่เท่าไหร่โดยที่พอเราเปิดออกมาข้างบนตรงนี้นะครับเราก็จะเจอกับตัวหูฟังข้างในสำหรับตัวของหูฟังแล้วเนี่ยนะครับตัวสเปคคร่าวๆนะครับสำหรับตัวหูฟังเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันหลายๆอย่างนะครับก็เริ่มกันตั้งแต่ที่ตัวนี้เป็นระบบการเชื่อมต่อแบบ Bluetooth 5.0 Frequency Response เนี่ยก็อยู่ที่ 20 จนถึง 20,000 Hz กล่องของเขานะครับเขาจะอ้างว่าใช้เวลาชาร์จได้ประมาณ 1.5 ชั่วโมง Standby ได้อยู่ที่ประมาณ 100 ชั่วโมงนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ test นะครับเป็นแค่ตัวที่เขาอ้างมาแล้วก็ค่าความต้านทานเนี่ยอยู่ที่ 22 โอห์มนะครับค่าความไวหรือ sensitivity เนี่ยอยู่ที่ 98 เดซิเบลนะครับบวกลบอยู่ที่ประมาณ 1.5 เดซิเบลเดี๋ยวมาดูกันที่เคสกันอีกนิดนึงสำหรับเคสเนี่ยอย่างที่บอกครับมันเป็นพลาสติกแบบใสนะครับแต่ว่าเวลาใส่เนี่ย ตัวของหูฟังจะเป็นแม่เหล็กนะครับ ก็คือเวลาใส่เข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะติดอยู่กับที่ของมันเลยนะครับ ทั้งสองข้างเลย แล้วมันก็จะมีไฟเพื่อบอกนะครับว่ากำลังชาร์จอยู่นะครับซึ่งตัวไฟตัวนี้ก็จะเป็นตัวใช้บอกสถานะด้วยนะครับว่าเวลาเรา pairing เนี่ยมัน pairing สำเร็จหรือยังหรือว่าเวลาเราเปิดหรือว่า เวลาเรากำลังจะปิดหรือว่ากลับใส่เข้าไปในเคสเนี่ยมันก็จะบอกสถานะนะครับแล้วก็ปิดลงมานะครับซึ่งฝาเนี่ยถ้าสังเกตกันดีๆนะครับจะเห็นนะครับว่ามันเป็นพลาสติกแบบใสหน่อยๆนะครับเราจะเห็นนะครับว่าข้างในเนี่ยชาร์จอยู่นะถ้าเกิดว่าหูฟังในอยู่ข้างในหรือว่ามันชาร์จไม่เต็มอะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะขึ้นเป็นสีแดงอย่างนี้นะครับให้บอกเห็นได้จากข้างนอกเลยแล้วเวลาชาร์จนะครับก็จะเป็นไฟอย่างนี้เลยนะอย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเกิดว่ามันกำลังชาร์จอยู่มันก็จะบอกปริมาณของแบตเตอรี่ของเคสนะครับว่ามันเหลืออยู่เท่าไหร่ซึ่งจากที่สเปคเขาเคลมมาเขาบอกว่าตัวเคสเนี่ยสามารถชาร์จได้ประมาณ 4-6 ครั้งและถ้าเวลาหูฟังเนี่ยมันชาร์จเต็มแล้วนะครับตัวเคสของมันเนี่ยก็จะปิดแล้วก็ไฟตัวนี้ก็จะ ดับอัตโนมัติ นอกจากตัวหูฟังและเคสที่เขาให้มาแล้วนะครับ ข้างในกล่องที่เขาให้มาก็จะมีอยู่อีก 2 อย่างก็คือสายชาร์จไมโคร USB แล้วก็ตัวซิลิโคนนะครับ ตัวของ body ของเขาก็จะเป็นแบบว่าซิลิโคนที่เอาไว้ใส่ตรงนี้ เพื่อที่จะทำให้ตัวหูฟังเนี่ยมันมีความแน่นมากขึ้น แล้วก็จะมีตัวเกี่ยวหูฟังด้วยนะครับ ให้เกี่ยวกับใบหูได้แน่นมากขึ้น เรามาดูตัว body ของหูฟังกันบ้างนะครับสำหรับตัว body หูฟังแล้วเนี่ยตัวนี้จะเป็น body แบบพลาสติกนะครับมีน้ำหนักเบานะครับอย่างที่บอกว่าแค่ 4.2 กรัม สีเนี่ยจริงๆก็จะมีแบบ 3 ลายให้เลือกนะผมเรียกว่าเป็นลายแล้วกันเพราะว่าอย่างนี้นะครับที่ผมได้มาคือเขาบอกเป็นลายน้ำเงิน แล้วก็มีสีเขียวนะครับก็จะเป็นอีกลายหนึ่งแล้วก็เป็นสีแดงก็จะเป็นเหมือนลายไฟ ซึ่งสำหรับตัวนี้เนี่ยถ้าดูกันดีๆเนี่ยอันนี้ผมเพิ่มขึ้นมาเองนะคล้ายๆกับตัวของเป็นภาพวาดนะครับเป็นภาพวาดของศิลปินชื่อดังท่านหนึ่งอ่ะที่ค่อนข้างจะเป็นที่โด่งดังนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาตั้งใจทำให้มันคล้ายๆกันหรือเปล่านะอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าผมคิดว่าค่อนข้างคล้ายกันอยู่นะสำหรับวิธีการเชื่อมต่อหูฟัง True Wireless ตัวนี้นะครับปกติแล้วใน True Wireless เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเป็นการที่เปิดเคสออกมานะครับ แล้วเวลาเอาหูฟังออกมาจากตัวเคสแล้วเนี่ยมันจะติดอัตโนมัติ แต่ว่าเจ้าตัวนี้จะทำงานไม่เหมือนกับแบบนั้นนะครับ ตัวนี้จะต้องหยิบออกมาจากเคสนะครับ แล้วก็กดปุ่มเพื่อเปิดทั้งสองข้างเลยนะครับ ให้มันติด โดยที่แบบนี้เนี่ยผมคิดว่าก็โอเคนะในความเข้าใจของผม ผมคิดว่ามันก็ต้องกดแบบนี้แหละ แต่บางคนอาจจะรู้สึกว่าแปลกๆนิดนึงนะครับในการกด เวลาออกมาจากกล่องแล้วเนี่ยตัว pairing ของเขานะครับเขาจะไม่มีชื่อว่าเป็นรุ่น plextone 4Life หรืออะไรอย่างนี้เลยนะ บอกว่าเป็นแค่ BT ตอนแรกผมก็งงนะครับว่าใช่อันนี้หรือเปล่าว่าเรากำลังจะเชื่อมต่อกับอะไรแปลกประหลาดหรือเปล่า แต่ว่าไม่ใช่นะครับ มันก็คือเป็นตัวหูฟังตัวนี้แบบ default เลยนะครับ เราต้องไปเปลี่ยนชื่อของหูฟังเอาเองนะครับ เวลาเราต่อ pairing กับเจ้าตัวนี้สำหรับการควบคุม media หรือว่าการเปิด Play Pause หรือว่าการลด volume หูฟังตัวนี้เนี่ยสามารถ control ได้จากปุ่มบนหูฟังทั้งสองข้างนะครับ โดยที่ทางซ้ายเนี่ยจะควบคุมเป็น track ที่แล้วนะครับ หรือว่าลด volume ลง ส่วนทางขวาเนี่ยจะเป็นเลื่อนไป track ต่อไป หรือว่าการเพิ่มเสียงนะครับ โดยที่การควบคุมก็จะคล้ายๆกับการกดบนรีโมทของหูฟังในหลาย ๆ รุ่นนะครับ ก็คือกด 1 ครั้งในทั้งสองข้างเนี่ยก็จะเป็น Play Pause นะครับ กด 2 ครั้งทางซ้ายก็จะเป็น track ที่แล้วนะครับ กดทางขวาเนี่ย2ครั้งก็จะเป็น track ต่อไป สามารถที่จะควบคุม volume ด้วยการกด 3 ครั้ง ทางซ้ายจะเป็นการลด volume นะครับ ทางขวาจะเป็นการเพิ่ม volume สำหรับเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าจริงๆมันก็ใช้งานได้ตามที่มันพูดถึงจริง ๆ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าการใช้งานมันค่อนข้างที่จะทรมานหูพอสมควร เพราะว่าปุ่มเนี่ยเวลามันอยู่ใกล้กับหูมากๆครับเวลาเรากดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะก้องแล้วก็สะท้านหูเอามากๆเลย ถึงแม้ว่ามันจะ control ได้จริงๆเนี่ยผมจะต้องหยิบเอาหูฟังข้างหนึ่งเนี่ยออกจากหูผมสักนิดนึงแล้วก็กดไม่งั้นเนี่ยหูจะปวดมากๆนะครับเวลาได้ยินเสียงกดเปลี่ยน track หรือว่าการเพิ่มลด volume อะไรเงี้ยผมคิดว่าสเปคการใช้งานตามกระดาษเนี่ยมันสามารถใช้งานได้ครับแต่ว่าเวลาเอามาใช้งานจริงเนี่ยผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะ ไม่น่าใช้งานเอาซะเลยสำหรับรูปร่างนะครับหรือว่าการฟิตกับหูนะครับตัว body ของเขาเนี่ยรูปแบบ half ear ที่เขาบอกเนี่ยมันก็คือเป็นเหมือน Earpods หรือว่า AirPods ในทรงมาตรฐานที่เราใช้กันมากับหูฟังของ Apple เลย ซึ่งดีไซน์แบบนี้จริงๆก็ดีนะครับตรงที่ว่า half ear หรือว่าดีไซน์ของ Apple เนี่ยจริงๆเขาใช้งานง่ายนะครับแล้วก็กระชับหูที่กำลังดีเลยนะครับเป็นทั้ง in ear แล้วก็เป็นทั้งแบบ earbud ไปในตัวมันก็จะเป็นแบบไฮบริดทำให้การใส่เนี่ยมันก็จะไม่หลวมหรือว่าไม่แน่นจนเกินไป แล้วก็มันมีความสบายมีความโปร่งหูได้แบบว่าค่อนข้างโอเค อาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันกระชับหรือแน่นกับหูอะไรมากซะจนแบบเรารู้สึกว่ามันปลอดภัยอะไรเท่าไหร่แต่ว่าเวลาใส่หัวไปใส่หัวมาเนี่ยก็ไม่รู้สึกว่ามันจะหลุดออกจากหูได้ง่ายขนาดนั้นนะครับผมคิดว่าถือว่ากำลังดีแหละนะครับสำหรับการดีไซน์แบบนี้เรื่องแบตเตอรี่นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถทำงานหรือว่าใช้ฟังเนี่ยผมเอาลองไปฟังแล้วใช้ได้ประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับบวกลบไม่เกิน 10 หรือ 20 นาทีประมาณนี้ โดยที่มือถือเนี่ยก็จะขึ้นเตือนว่าเหลือประมาณ 10% แล้วนะครับก็คือแบตใกล้หมดนานประมาณ 4 ชั่วโมงประมาณนี้ แล้วก็เวลาใส่เคสเนี่ยจนชาร์จเต็มเนี่ยผมยังไม่ได้ test แบบว่าจริงๆจังๆจริงๆ แต่ว่าผมคิดว่าประมาณ1 ชั่วโมงหรือถึงชั่วโมงครึ่งเนี่ยผมคิดว่ามันก็ดับแล้วนะครับผมไม่ได้มาสังเกตว่ามันใช้เวลานานเท่าไหร่แต่ว่าประมาณชั่วโมงนึงเนี่ยถือว่าก็ได้เวลาในการฟังกลับเพิ่มขึ้นมาก็น่าจะอย่างน้อย 80% แล้วแหละ แล้วก็ข้อดีอย่างของหูฟังตัวนี้นะครับก็คือเวลาเราเปิดใช้งานแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราต้องการจะใส่ เก็บกลับไปเลยนะครับเราไม่ต้องมาปิดหูฟังใหม่ใส่เข้าไปในเคสแบบนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยยังเปิดหูฟังอยู่มันก็จะปิดมันก็จะใช้เวลาปิดอัตโนมัติประมาณสัก 10 วิอะไรประมาณนี้นะครับแล้วมันก็จะตัดการเชื่อมต่อกับมือถือที่ท่านเชื่อมต่ออยู่แบบอัตโนมัติให้เลย เวลาดูเรื่องการชาร์จนะครับก็ดูผ่าน ตัวแสงบนหูฟังนี้เอานะครับหรือว่าดูผ่านตัวข้างหลังเคสอย่างที่กล่าวไว้ข้างต้นนะครับคราวนี้มาพูดถึงเรื่องการขับหรือว่าพลังการขับความดังของเจ้าตัวนี้กันนะครับเนื่องจากเป็น True Wireless นะครับก็ใช้วอลลุ่มมือถือในการเร่งเสียงหรือว่าลดเสียงเลยนะครับความดังตัวนี้ไม่สามารถดังไปต่ำกว่าประมาณ 7 บนมือถือเนี่ยมันก็จะดับไปเลย ผมก็งงอยู่เหมือนกันว่าทำไมถึงดีไซน์มาเป็นแบบนี้นะ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นกับ True Wireless ทุกรุ่นหรือเปล่า เจ้าตัวนี้เนี่ยดังตั้งแต่ระดับความดังยังไม่ถึง 10 ความดังที่ค่อนข้างเหมาะสมเนี่ยผมคิดว่าอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 25 ถึง 40 แต่ว่าจริงๆแล้วการใช้งานปกตินะครับแค่ 25 เนี่ยผมคิดว่าก็สามารถที่จะฟังได้ค่อนข้างที่จะพอแล้วแหละเสียงดังมากๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องเปิดเร่งอะไรเยอะแยะเลย ติดแค่ตรงที่ว่ามันปรับให้อยู่ในระดับกระซิบหรืออะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้นะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะดังตั้งแต่เริ่มต้นเลย มาพูดถึงเรื่องเสียงของหูฟังตัวนี้กันนะครับสำหรับ plextone 4Life ตัวนี้เนี่ย ตัวเสียงเขาจะเน้นการจูนไปทางเสียงนักร้อง แล้วก็เสียงพูดเป็นหลัก โดยที่จะมีแหลมเนี่ยจะมีความเป็นประกายอยู่บ้างแบบเล็กน้อย เบสของเขาจะเป็นลูกเบสที่ไม่ใหญ่ เป็นลูกแบบว่าเล็กๆกระชับไม่กวนย่านกลาง มีความสบายแล้วก็รู้สึกว่าเวลาฟังแล้วมันไม่ค่อยอึดอัดเท่าไหร่ แต่ข้อเสียหนักๆของเจ้าตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของเสียงแหลม ด้วยความที่มันเป็น True Wireless แล้วเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เฉพาะหูฟังอย่างเดียวนะครับ มันมีวงจรทำงานหลายๆอย่างอยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปพูดกันในคลิปแบบบ้านๆอีกทีหนึ่งนะครับว่าในตัวของ True Wireless แล้วเนี่ยจริงๆ คุณไม่ได้ซื้อแค่หูฟังนะ คุณซื้อหลายอย่างไปกับหูฟัง True Wireless ด้วย เดี๋ยวจะไปอธิบายกันในแบบบ้านๆอีกทีหนึ่ง เรื่องของเสียงแหลมเนี่ยผมเข้าใจแหละว่ามันมีอาการแตกเนี่ยเพราะว่ามันต้องมีวงจรหลายอย่างที่มันต้องทำงานร่วมกัน ไม่ได้รู้สึกว่าเซอร์ไพรส์มากเท่าไหร่นะครับสำหรับเสียงย่านปลายเจ้าตัวนี้ก็จะมีอาการเสียงแตกที่ชัดเจนในความดังตั้งแต่แบบว่าเริ่มเบาๆมาจนถึงกลางๆเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะชัดเจนมาก แล้วก็ในระดับความดังสูงๆเนี่ยอาจจะล้าหูได้ง่ายนะครับ ถ้าเกิดว่าคนที่ฟังแบบว่าพวกเพลงที่มันมีความเป็น ambient หรือมีประกายของเสียงก้องหรือเสียงแหลมอะไรเงี้ยเยอะๆเนี่ยตัวเสียงแหลมเนี่ยมันจะมีอาการหยาบๆเป็นเม็ดๆอยู่พอสมควรนะ soundstage ของเขาเนี่ยตัวเสียงร้องนะครับมันจะลอยเด่นออกจากดนตรีแบบกำลังดีนะครับอยู่ตรงกลางหัวของเราแบบพอดีเป๊ะเลย เสียงร้องเนี่ยจะลอยเด่นออกจากดนตรีได้แบบกำลังดีเลย โดยที่มันมีความโปร่งกว้างไม่อึดอัดนะครับแล้วก็ตัวเบสของเขาเนี่ยมันก็ไม่ได้ไปกวนกับย่านไหนมากทำให้เวทีเสียงของเขาเนี่ยกำลังดีแล้วก็ฟังได้แบบสบายๆแบบเพลินๆเลย โอเคครับมาถึงเรื่องที่ค่อนข้างที่จะสำคัญกับฟีเจอร์ของเจ้าตัวนี้ก็คือการเล่นเกม ผมไม่ใช่เป็นคนที่เล่น PUBG อะไรแบบเชี่ยวชาญนะครับ แต่ว่าได้ไปลองฟังจากเสียงในเกมดู แล้วก็ลองเข้าไปใน Training Mode นะครับ แล้วก็ดูว่าเวลาเสียงปืนมันยิงเนี่ย มันมีความ delay เท่าไหร่ ผมรู้สึกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันสามารถเล่นเกมได้ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่การเล่นเกมที่จริงจังอย่างพวกเกม FPS หรือว่าการจับจังหวะดนตรีมากเท่าไหร่ ด้วยความที่ว่ามัน delay ค่อนข้างที่จะเยอะ ถึงแม้ว่ามันจะยังน้อยกว่าตัวของ Earpods อย่างที่เขาเคลมไว้เนี่ย เวลาเราลากเป้า หรือว่าเวลาเรา tracking เสียงจากซ้ายไปขวาเนี่ยเสียงมันจะช้ากว่าภาพ ช้ากว่าภาพแบบเห็นได้ชัดเลยทำให้เวลาเราหมุนซ้ายหมุนขวาแล้วเนี่ยเราจะงงกับเสียงได้ค่อนข้างง่ายมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเอาไปเล่นเกมเจ้าตัวนี้อาจจะเล่นเกมได้เป็นพวก casual อะไรเงี้ยน่าจะได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเน้นไปทางเล่นเกมแบบ PUBG หรือเกมที่ต้อง tracking เสียง แล้วก็ฟังเสียงซ้ายขวาในแบบทันทีเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นหูฟังแบบมีสายหรือเป็นหูฟังที่มี latency ที่น้อยกว่านี้นะครับถึงจะเอาไปเล่นเกมแบบพวกยิงหรือว่าพวกเกมที่ใช้ความ competitive สูงๆได้แบบจริงจังสำหรับการดูหนังฟังเพลงนะครับผมคิดว่าตัวนี้โอเคเลยนะ สามารถที่จะจับเป็นประโยคหรือว่าจับบทสนทนาของผู้พูดได้แบบที่โอเคเลยนะครับคือเสียงไม่หลุดออกจากปากมาก ดูหนังเพลินๆอะไรเงี้ยผมคิดว่าก็พอใช้ได้นะครับสำหรับเสียงไมโครโฟนของหูฟัง True Wireless ตัวนี้เนี่ยจากที่ลองได้พูดคุย Discord ดูกับเพื่อนแล้วเนี่ยก็มีความเห็นจากเพื่อนนะครับว่าหูฟังตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะมีเสียงที่อู้อี้มากนะครับสำหรับตัวไมโครโฟน ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการตัดเสียงรบกวนที่ค่อนข้างหนักทำให้ตัวเสียงพูดจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเสียงที่เหลืออยู่ค่อนข้างน้อย มันจะมีเสียงที่ค่อนข้างที่จะหยุมหยิมหยุมหยิมพอสมควร จริงๆแล้วสำหรับ True Wireless แล้วเนี่ยไมโครโฟนแบบนี้มันเป็นความปกติของมันอยู่แล้วแหละ ไม่ว่าจะเป็นหูฟังที่ราคาสูงหรือว่าราคาต่ำสักขนาดไหนแล้วเนี่ย บางค่ายก็ยังทำหูฟังติดไมโครโฟนที่ใช้งานจริงเนี่ยอาจจะค่อนข้างลำบากปลายสายแล้วเนี่ยก็อาจจะได้ยินเสียงของผู้พูดได้ไม่ชัดเจนมากสักเท่าไหร่ด้วยนะครับโอเคครับสรุปหูฟัง Plextone 4Life ตัวนี้นะครับว่ามีข้อดีและข้อเสียอย่างไรบ้าง ข้อดีของเจ้าตัวนี้นะครับตัวของ body ของเขาเนี่ยจะค่อนข้างเบานะครับใช้งานง่ายสบายแล้วก็ไม่ปวดหูนะครับแล้วก็รู้สึกว่าใส่ง่ายนะครับแล้วก็ไม่หลุดออกจากหูได้ง่ายตัวการระยะส่งสัญญาณของเขาเนี่ยผมคิดว่าทำได้ดีนะครับระยะการส่งสัญญาณทะลุผ่านกำแพงเนี่ยผมคิดว่าได้ประมาณ2กำแพงนะครับจากการใช้งานในบ้านแล้วก็ระยะห่างจากตัวส่งหรือว่ามือถือเนี่ยสุดๆเนี่ยประมาณ 5-6 เมตรโดยที่อาจจะมีการสัญญาณขาดอยู่บ้างแต่ว่าก็จะไม่เยอะมากนะครับในที่ที่เป็นพื้นที่แบบเคหสถานหรือว่าเป็นพื้นที่บ้านเรื่องของเสียงเขานะครับถึงแม้ว่าเสียงเขาเนี่ยจะมีจุดด้อยเยอะในเรื่องของการที่ว่ามันไม่มีความชัดเจนของย่านแหลมหรือว่าเบสมันไม่ได้เยอะอะไรมากแต่ข้อดีของการจูนเสียงในแบบที่เน้นไปทางเสียงร้องหรือเสียงพูดเนี่ยผมคิดว่าเจ้าตัวนี้เหมาะกับการฟังพอดแคสต์หรือว่าเป็นพวกวิดีโอหรือเสียง ASMR นะครับใครที่ชอบฟัง ASMR ก่อนนอนหรือว่าฟังพอดแคสต์เวลาพักผ่อนเนี่ยผมคิดว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างโอเคมากๆนะครับสำหรับคุณภาพเสียงที่มันให้มามันเหมาะกับการฟังเสียงที่เป็นในแบบพอดแคสต์หรือ ASMR มากๆเลยข้อดีข้อสุดท้ายก็คือ delay ของมันเนี่ยเวลาดูหนังฟังเพลงเนี่ยผมคิดว่าโอเคนะครับไม่เสียอรรถรสไปมากเท่าไหร่แต่ว่าข้อเสียหลายๆข้อที่มันมาทั้งหูฟังแล้วก็ตัวเคสเนี่ยมันก็ยังมีอยู่เรื่องแรกก็คือช่องชาร์จของเขานะครับจากที่เห็นนะครับก็คือช่องชาร์จของเขาเนี่ยจะอยู่เหนือตัวไฟที่บอกปริมาณของแบตเตอรี่ในเคสนะครับถ้าเราเอาสายมาเสียบตัวของเคสแล้วเนี่ยถ้าสังเกตดีๆนะครับคือถ้าเกิดว่าดูมุมนี้คือจะมองไม่เห็นเลยนะครับว่าไฟเนี่ยมันชาร์จไปเท่าไหร่แล้วนะครับเพราะว่าพอร์ตมันอยู่เหนือไฟนะครับมองไม่เห็นเวลาวางไว้อย่างนี้ยังไงก็มองไม่เห็นนะครับว่าเคสชาร์จเสร็จหรือยังนะครับอันนี้ก็ผมก็งงดีเหมือนกันนะครับว่าเขาดีไซน์ทำไมไม่เอาไฟให้มันอยู่ข้างบนข้อต่อมาก็คือการควบคุม media นะครับ Play Pause หรือว่าการเพิ่มหรือลด volume ของเจ้าตัวนี้เนี่ยตาม paper มันใช้งานจริงได้แต่ว่าเวลาใช้งานใส่กับหูเนี่ยผมคิดว่ามันไม่เหมาะกับการใช้งานจริงสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันทำให้หูเนี่ยได้รับเสียงที่ค่อนข้างที่จะดังมากเวลาเรากดปุ่มทั้งสองข้างเลยแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับผมคิดว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมี delay ที่เยอะนะครับแล้วก็เวลา tracking เสียงกับภาพแล้วเนี่ยอาจจะไม่ตรงกันแล้วรู้สึกว่ามันงงได้ง่ายนะครับถ้าจะเล่นเกมจริงๆเนี่ยผมคิดว่าถ้าไม่ใช่เกมดนตรีหรือเกมที่เป็น PUBG อะไรเงี้ยแค่ชั่วหน่อยๆน่าจะเล่นได้แบบสบายแหละถึงแม้ว่าเสียงกับภาพจะไม่ตรงกันอันนี้ก็ต้องเอาไปพิจารณากันดูนะครับว่า คุณเหมาะที่จะใช้หูฟังเจ้าตัวนี้หรือเปล่านะครับ สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปรีวิวของอันนี้นะครับ โดยที่เจ้าตัวนี้เนี่ยผมเห็นมียูทูบเบอร์หลาย ๆ ท่านนะครับได้รีวิวเจ้าตัวนี้ไปค่อนข้างที่จะนานแล้ว แล้วก็ผมเนี่ยได้ให้ข้อมูลที่ไม่เหมือนกับทางช่องของอื่น ๆ เลยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ยังไงถ้าเกิดว่าชอบข้อมูลจากช่องผมเนี่ยยังไงรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดในคลิปใหม่เวลาที่ผมลงออกมานะครับ สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของหูฟัง หรือว่าต้องการที่จะสอบถามเพิ่มเติมนะครับ คอมเมนต์กันมาใต้คลิปได้นะครับ หรือว่าจะไปที่ Facebook นะครับ เป็นเพจ Fuukana-TV นะครับ Inbox ไปถามผมกันได้นะครับ ถ้าเกิดว่าอะไรที่ผมตอบได้อะไรที่ผมเคยลองผมก็จะตอบให้ตามความเห็นของผมเลย โอเคครับสำหรับ Fuukana-TV ในคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ